สวัสดีครับ ผมเซลอาร์มครับ วันนี้เราอยู่กันที่ BYD จินหลงรังสิตนะครับผม ตอนนี้ครับเรามาอยู่กับน้องเล็กสุดของเรานะครับผมคือตัว BYD DOLPHIN นะครับผม ซึ่ง BYD DOLPHIN นะครับรุ่นนี้ครับเป็นรถที่ถือว่าที่สุดของคลาสเลยครับเป็นน้องเล็กสุดของ BYD เลยนะครับซึ่งความโดดเด่นเขาคือเรื่องของสมรรถนะครับผมแล้วก็ออปชันนะครับแล้วก็ราคาแล้วก็ระบบความปลอดภัยด้วยครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรถที่มาครบครันเลยนะตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับผมเริ่มจากในส่วนของการดีไซน์นะตัวรถนะครับดีไซน์ตัวรถของเราเนี่ยครับจะเป็นในส่วนของ Ocean Series นะครับผม Dolphin ของเรานะครับอยู่ในกลุ่มของ Ocean Series นะครับก็คือด้านไฟด้านหน้านะเราจะมาให้พร้อมกับตัวไฟ Full LED นะครับผมพร้อมไฟ Daylight นะครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของสมรรถนะของเขานะครับเขาจะมีนะครับตั้งแต่นะครับรุ่น Standard นะครับเป็นตัว 95 แรงม้านะครับผมกับตัวรุ่นท็อปครับเป็นตัว 204 แรงม้านะครับให้คุณลูกค้าได้เลือกนะครับผม โอเคนะครับถ้าเป็นนะฮะในส่วนของตัวรุ่น Standard นะครับก็จะเป็นล้อแม็กนะครับขอบ 16 นะครับผมถ้าเป็นรุ่น Extended นะครับจะมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 17 นะครับทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับผมให้ดิสเบรกมาทั้ง 4 ล้อเลยนะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยครับเรื่องของถุงลม Airbag ครับรุ่นนี้เราให้เป็นม่านถุงลม Airbag เลยนะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยเพิ่มเติมนะครับก็คือเรื่องของกล้องนะฮะ360 องศา ซึ่งตัวรุ่นนี้เราให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยคือรุ่น Standard นะครับแล้วก็มีทั้งเซ็นเซอร์หน้าและเซ็นเซอร์หลังให้มาด้วยนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับระบบความปลอดภัยฮะเราให้ในส่วนของระบบ ADAS มาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกหน้านะครับช่วยเบรกหลังนะครับระบบควบคุมรถอยู่ในเลนนะครับแจ้งเตือนออกนอกเลนนะแล้วก็ Blind Spot Monitoring ครับแจ้งเตือนมุมอับสายตานะครับเราให้มาพร้อมเลยฮะตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับแล้วยังไม่เพียงพอเท่านั้นฮะเรายังให้ในส่วนของระบบ Adaptive Cruise Control นะครับให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเช่นเดียวกันครับ ความแตกต่างนะครับก็คือในส่วนของตัวรุ่น Standard เนี่ยเราจะให้ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ครับซึ่งเป็นแบตเตอรี่ขนาดประมาณ 50 กิโลวัตต์นะครับผมจะวิ่งได้ไกลอยู่ที่ 435 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จนะครับถ้าเป็นรุ่น Extended นะฮะจะให้แบตเตอรี่ขนาด 60 กิโลวัตต์นะครับวิ่งไกลสุดอยู่ที่ 490 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จนะครับส่วน AC ชาร์จ DC ชาร์จนะฮะถ้าเป็นตัว AC ชาร์จเนี่ยจะ เข้ากันนะฮะอยู่ที่ประมาณ 7 กิโลวัตต์นะครับแต่ถ้าเป็นตัว DC ชาร์จเนี่ยรุ่นเริ่มต้นนะครับรุ่น Standard เนี่ยจะอยู่ที่ 60 กิโลวัตต์ถ้าเป็นรุ่น Extended ครับจะอยู่ที่ประมาณ 80 กิโลวัตต์นะครับผมแล้วความแตกต่างนะครับเพิ่มเติมขึ้นมาครับจากภายนอกก็คือเรื่องของ ช่วงล่างนะครับระบบช่วงล่างเนี่ยถ้าเป็นรุ่น Standard นะครับด้านช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยจะเป็น MacPherson Strut ทั้งตัวรุ่น Standard และตัวรุ่น Extended แต่ถ้าเป็น ช่วงล่างด้านหลังนะครับรุ่น Standard นะครับจะเป็นรุ่น Torsion Beam นะครับถ้ารุ่น Extended จะเป็น Multi-Link นะครับผมอิสระ4ล้อนะครับนี่คือเรื่องของความแตกต่างนะครับทั้ง2รุ่นนะครับถ้าเป็นในส่วนของตัวรุ่น Standard นะครับผมตอนนี้นะฮะจากราคาปกติครับอยู่ที่ 499,900 นะครับ ลดเหลืออยู่ที่ 449,900 นะครับผมส่วนรุ่น Extended ครับราคานะครับจะอยู่จากปกติครับอยู่ที่ 619,900 นะครับตอนนี้เหลืออยู่ที่ 569,900 ครับผม นี่คือความแตกต่างนะทั้ง2รุ่นนะครับในส่วนของราคานะครับและส่วนของภายในนะครับ <coughs> ส่วนของภายในนะครับผมก็ จะเห็นว่า เราให้ภายในเป็นแบบทรงสปอร์ตเลยนะครับเป็นสีโทนดำนะครับผมจะเป็นสีโทนดำเลยนะครับแล้วก็ multifunction ที่พวงมาลัยนะครับก็มีมาให้พร้อมเลยนะไม่ว่าจะเป็นการรับสายวางสายนะครับหรือในส่วนของการควบคุมนะฮะในส่วนของหน้าจอนะครับ ม่านวัดนะครับแล้วก็หน้าจอในส่วนจอกลางนะฮะมาตัว multifunction ของเรานะครับก็บังคับผ่านพวงมาลัยได้เลยนะแล้วก็จอกลางของเราเนี่ยจะให้ขนาดอยู่ที่ 12 นะครับ 12.8 นิ้วนะครับผมซึ่งสามารถหมุนจอได้ด้วยนะครับสามารถสั่งงานนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดแอร์ตั้งค่าต่างๆนะครับผ่านหน้าจอได้เลยนะครับซึ่งหน้าจอตัวของเราเนี่ยรองรับตั้งแต่ Apple CarPlay นะครับแล้วก็ Android Auto นะครับซึ่งเป็นแบบไร้สายแล้วด้วยนะครับแล้วก็ตัวแอร์นะของเรานะครับจะเป็น Air Auto นะครับเป็นแอร์อัตโนมัตินะครับสามารถปรับทางหน้าจอได้เลย หรือทางฟังก์ชันลับนะฮะฟังก์ชันทางลัดที่แผงคอนโซลกลางของเราได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เบาะนะฮะจะเห็นว่าเบาะที่เราให้มานะครับจะเป็นเบาะหนังนะฮะเบาะหนังตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับถ้ารุ่น Standard เนี่ยจะให้เป็นเบาะหนังเลย แต่ถ้าคุณลูกค้าดูรุ่น Extended นะครับเป็นเบาะแบบทรงเดียวกันนะฮะแต่ในส่วนของเบาะคู่หน้าเนี่ยจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับถ้าเป็นรุ่น Extended นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหลังคาจะเห็นว่ารุ่น Standard เนี่ยจะเป็นหลังคาแบบปกตินะครับแต่ถ้าคุณลูกค้านะครับดูรุ่น Extended หลังคาที่คุณลูกค้าได้นะครับจะเป็นหลังคาแบบ Panoramic Glass Roof นะครับพร้อมม่านปิดให้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกนะครับถ้าเป็น รุ่น Standard เนี่ยจะเป็น one touch ทางฝั่งคนขับนะครับถ้าเป็นรุ่น Extended เนี่ยจะเป็น one touch ทั้ง 4 บานเลยนะครับคือเวลาเรากดลงครับถ้าเป็นรุ่น Extended เนี่ย กดลงทีเดียวมันก็จะเลื่อนลงมาอย่างสุดเลย หรืองัดขึ้นทีนึงนะครับเขาจะปิดกระจกแบบขึ้นไปสุดเช่นเดียวกันโดยเราไม่ต้องงัดค้างไว้นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น Standard นะครับเวลากดนะกดทีเดียวมันลงครับแต่เวลาขึ้นเนี่ยต้องงัดค้างไว้นะครับมันจะไม่ใช่ one touch นะครับแล้วก็ตัว ในส่วนของตัวรุ่น Extended จะมาพร้อมกับ Wireless Charge ด้วยนะครับถ้าเป็นรุ่น Standard จะไม่มี Wireless Charge มาให้นะครับตัวเบาะของตัว Dolphin นะครับจะเห็นว่ามีนะครับด้านหลังนะฮะจะมีในส่วนของที่วางแขนด้วยนะครับ ที่วางแขนให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีจุดชาร์จนะครับให้ทั้ง USB-A และ USB-C นะครับซึ่ง USB-A เนี่ยจะจ่ายไฟให้อยู่ที่ประมาณ 18 วัตต์นะครับส่วน USB-C เนี่ยจะจ่ายไฟให้อยู่ที่ 60 วัตต์นะครับผมซึ่ง ให้เป็นชาร์จแบบชาร์จเร็วเลยนะครับตัวรถนะฮะสามารถพับเบาะได้นะครับพับเบาะได้เป็นแบบ60 40นะครับผมคือ60ส่วนกับ40ส่วนนะครับถ้าด้านขวาจะเป็นแบบ40ส่วนถ้าด้านซ้ายนะฮะจะเป็นแบบ60ส่วนนะครับ <coughs> ด้านหลังนะฮะในส่วนของตัว เก็บสัมภาระท้ายนะครับสัมภาระท้ายของเรานะฮะจะแบ่งให้เป็น2ชั้นเลยนะครับหรือถ้าคุณลูกค้าฮะอยากต้องการบรรทุกพวกกระเป๋าเดินทางนะครับสามารถเอาชั้นด้านบนนะครับออกมาได้เลยนะฮะสามารถเอาชั้นด้านบนออกมาได้เลยนะครับผมแล้วส่วนด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะเป็นพวกชุดปะยางนะฮะที่เราให้คุณลูกค้ามานะครับผมตัวนี้ โอเค ทั้งหมดนี้ฮะคือออปชันนะครับ คร่าวๆในส่วนของตัว BYD Dolphin นะครับผมคุณลูกค้าที่สนใจทดลองขับนะครับสามารถนะครับผมทักมาหาเราได้เลยนะฮะ BYD จินหลงรังสิตนะครับผมหรือถ้าไม่ได้อยู่โซนนี้ฮะเรายังมีสาขาอื่นๆอีก4สาขานะครับสามารถ inbox เข้ามาหาเราได้เลยนะครับผมครับก็ในวันนี้ครับจะต้องขอลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมในส่วนของตัว ช่อง BYD จินหลงของเราด้วยนะครับผมก็วันนี้ต้องขอสวัสดีไปก่อนครับผมสวัสดีครับ